สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ดูคลิปเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ตอบคำถามสะท้อนสังคมเกมเป็นอย่างดีนะฮะว่าสังคมเกมในยุคนี้เนี่ยมันแย่จริงหรือไม่นะครับผมก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผมไปทำคอนเทนต์หนึ่งนะครับคือจัดให้ตามคำขอ ผมจะทำตามคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆ FC คอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกให้ผมเนี่ยไปเล่น 4-1 หน่อยใน rank ตึงๆนะครับผมก็ไปใน rank Diamond 3แล้วส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เจอคนตึงๆใช่ไหมส่วนใหญ่ก็เจอแบบ Heroic อะไรงี้แล้วผมเจอ Heroic ซ้ำศพบ่อยมากนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมก็จะให้ดูคลิปเหตุการณ์แล้วกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะฮะวันนี้ก็มีกิจกรรมที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ MP0 Cobra นะฮะตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะกลับมาตามคำขอกลับมาตามคำเรียกร้องของหลายๆคนนะครับที่ไม่ทันในตอนนั้นนะท่านผู้ชมนะซึ่งตัวผมเนี่ยก็อัปเดตเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอัปเกรดสุดแล้วนะท่านผู้ชมได้ท่าทางมาแล้วนะฮะ
Okay.
นี่ครับผมท่าทางตัวนี้เนี่ยนำไปขิงเพื่อนๆได้เลยนะฮะนำไปแอคในโซนฟรีสไตล์ก็ได้นะครับคือเป็นท่าทางที่แบบดูแพงอะนะครับดูรวยนะฮะ ก็กลับมาถึงวันที่2ตุลาคมนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ทันรอบนี้ก็ไม่รู้จะกลับมาอีกหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะก็รีบๆมาซื้อกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
Okay.
Free Fire Max ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนนี้เป็นต้นไปทั้งในระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผมเตรียมพบกับประสบการณ์เอาตัวรอดแบบเต็ม max นะครับแล้วก็สัมผัสความพิเศษยิ่งกว่าที่เคยนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดนะครับได้ที่หน้าประกาศนะครับแล้วก็คลิกที่เข้าไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะอ่านรายละเอียดแล้วก็ดูภาพสวยๆกันได้เลยนะครับไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับคลิปเหตุการณ์ที่ผมโดนซ้ำศพเกือบ10เกมนะท่านผู้ชมนะก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
Okay.
เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วสิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะฮะก็คือการโดนซ้ำศพนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครชอบการโดนซ้ำศพหรอกนะครับท่านผู้ชมนะมีกระแสดราม่าทุกวันนะครับเรื่องซ้ำศพในกลุ่ม Free Fire ที่เอาไว้พูดคุยกันเนี่ยแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้ามาตอบโต้ว่าถ้าไม่อยากโดนซ้ำก็อย่าตายดิผมถามนี้ว่าทุกคนไม่เคยตายหรอได้ที่หนึ่งกันทุกเกมเลยหรือว่าไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงซ้ำนะครับหรือว่าเป็นที่สันดานหรืออะไรนะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างคนที่โดนซ้ำหรือว่าไม่ได้เหยียดคนที่ซ้ำศพนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า รู้ทั้งรู้ว่าการโดนซ้ำศพไม่มีใครชอบอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็เหมือนการโดนซ้ำเติมนั่นแหละเหมือนผิดหวังอะไรมาแล้วโดนซ้ำเติมทุกคนไม่ต่างกันเลยนะฮะแต่อาจจะติดที่ว่ามันเป็นแค่เกมเท่านั้นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้แอนตี้หรืออะไรนะแต่ว่าถ้าจะทำให้สังคมเกมมันน่าเล่นขึ้นเนี่ยหยุดซ้ำศพกันดีกว่านะครับเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าผมจะมาทำนะครับผมแบบยิงหมดตีได้เดี๋ยวผมจะนั่งย่อให้นะฮะแบบขอโทษนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนี่ยกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราก็ไปดูคลิปเหตุการณ์กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มาครับท่านผู้ชมมาดูจุดเริ่มต้นของคอนเทนต์นี้กันดีกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์นี้นะก็คือเครื่องผมมันยังไม่เต็มนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้ลบคลิปออกนะท่านผู้ชมแต่ว่าผมโดนซ้ำแบบติดติดกันเลยนะฮะผมก็เลยแบบมาทำคอนเทนต์นี้ดีกว่านะครับสะท้อนสังคมเกมนะฮะอันนี้เป็นเกมแรกนะครับคือผมตั้ง ice wall ไม่ทันแล้วก็โดนเขายิงหัวด้วยตายเร็วไปนิดนึงนะครับผมก็เลยโดนซ้ำไปผมก็คิดในใจนะว่าเขาคงปืนลั่นนะครับผมโอเคจำคะแนน rank ดีๆนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้คือแบบเกมติดๆกันเลยนะท่านผู้ชมไม่ได้เปลี่ยนวันเล่นแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่เปลี่ยนชุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมมาลงที่บิมาสกินะท่านผู้ชมแล้วก็เจอศัตรูนะครับผม4ตัวแล้วผมก็สามารถกำจัดเพื่อนเขาได้นะครับ1ตัวนะตัวแรกนี่เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะที่เขาซ้ำผมนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมไปยิงเพื่อนเขาแล้วก็ซ้ำอะไรแบบนี้ปะแต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ปะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยคือผมได้ยินเสียงเท้าเพื่อนเข้ามาละ
Okay.
แล้วผมก็วิ่งหนีจุกหนีนะครับเพื่อที่จะหาทิศทางของศัตรูว่าไปอยู่ทางไหนบังเอิญผมไปเจอนะครับคนวิ่งไปทางซ้ายตัวหนึ่งผมก็เลยจะมาดักนะครับท่านผู้ชมมาดักตรงนี้แล้วเขาแปลงร่างเป็นต้นไม้พอดีผมก็เลยแบบยิงวืดไปแล้วก็ประกอบกับผมเล่นไม่ค่อยได้ด้วยนะวันนี้ ผมได้ยินเสียงละว่ามีคนซ้ำศพผมนะครับแล้วก็โดนซ้ำจริงๆนะฮะเป็นก๊อตจินะครับ rank Diamond IV นะซ้ำศพผมนะครับก็ไม่เป็นไรอะ นี่ฮะทุกคนดูคะแนน rank ครับ มันใกล้เคียงกันมากนะท่านผู้ชมนะเกมติดๆกันเลยนะครับแล้วก็เกมต่อมาเลยนะท่านผู้ชมต่อมาเลยไม่ได้แบบ เปลี่ยนวันเล่นเลยนะครับชุดยังชุดเดิมนะฮะท่านผู้ชมดูอันนี้คือผมเก็บได้นะตี้นี้นะครับ3ตัวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตี้นี้เนี่ยซ้ำศพผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าผมทำให้เขาแค้นนะพวกนี้เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นแรงแดงนะครับตี้นี้เนี่ย เพราะว่าเล่นกันเป็นงานแล้วก็เล่นกันตึงด้วยนะครับท่านผู้ชม คือสามัคคีกันมากนะครับแต่ว่า เขาก็พลาดท่าให้ผมนะครับเพราะว่าเขาวิ่งมาชาร์จผมนะผมดักเนี่ยผมได้เปรียบอยู่แล้วนะฮะไม่ได้ว่าเขาไม่เก่งนะเขาเก่งนะครับเขาเล่นดีด้วยท่านผู้ชม ดูครับจังหวะนี้เนี่ยเลือดผมเหลือน้อยมากนะครับแต่ว่าโคโน่ผมเด้งพอดีท่านผู้ชมแล้วก็มีตัววิ่งเข้ามาชาร์จผมนะครับผมก็อยู่ในโคโน่ผมได้เปรียบอยู่แล้วใช่ไหมก็เสร็จผมไปนะครับทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชมนะจำชื่อดีๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นตี้นี้เนี่ยซ้ำศพผมก็จะไม่โกรธเลยเพราะว่าผมทำให้เขาแบบผิดหวังมาก่อนไงทุกคนคือผมไปเก็บเขา3มาก่อนไงใช่ไหมแล้วเขาหนีรอดไป1เขาอาจจะมาชุบเพื่อนนะครับแต่ว่าเหตุการณ์มันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับดูฮะผมยิงตัวนี้ได้จำชื่อตัวนี้ไว้ปี้จ๋านะครับท่านผู้ชม ตัวนี้เนี่ยผมเก็บได้แล้วผมก็ไปนั่งฟาร์มศพนะฮะแต่ว่ามีเพื่อนเขาน่าจะชุบขึ้นมาแหละแล้วเขาก็น่าจะมาลงตรงเนี้ยเพื่อนเขามายิงผมก่อนนะครับแล้วผมเห็นตำแหน่งของศัตรูละผมก็ยิงเปิดหัวไปนะครับล่วงไป1ตรงนี้ล่วงไป1แล้วนะครับจะซ้ำแต่ว่ามันซ้ำไม่ได้นะครับตัวนั้นมันติดเนินแล้วผมได้ยินเสียงเท้าไงแต่ผมหาไม่เจอนะครับผมไม่ได้ใส่หูฟัง นี่ครับ มันวิ่งมาแล้วนะฮะแล้วผมโดนตัวไกลยิงเลือดเหลือน้อยมากนะครับ จะยิงมันก็ยิงไม่โดนจะกดตั้งไอ้วอลก็ไปกดนอนซะงั้นนะฮะ คือวันนี้ผมเล่นไม่ได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมปรับปุ่มมั่วไปหมดนะฮะแล้วก็โดนซ้ำศพนะครับเป็นแรงแดงอีกแล้วเหมือนเก่งอ่ะเมื่อกี้ยังโดนผมเปิดหัวอยู่เลยดูฮะแต่ว่าคะแนนแรงเกมนี้ผมบวกนะครับท่านผู้ชมคือแรงแบบมันติดกันเลยเมื่อกี้ผมตกไป Diamond 2ใช่ไหมคือมันติดกันจริงๆนะครับแล้วผมก็กดมาอีกเกมหนึ่งเกมติดกันเลยครับติดกันจริงๆฮะสังเกตที่คะแนนแรงได้นะครับผมเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงซ้ำผมนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมยิงเขาเคยยิงเขาร่วงก็ได้คอยดูนะฮะนี่แหละครับไอตัวนี้แหละไอเสื้อแดงนี่แหละนะครับผม ไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่านะฮะมีรถมานะครับผมก็ตั้งไอวอลกันรถไปก่อน แล้วก็ตั้งไอวอลเข้าชาร์จนะครับแต่ว่ามีตัวยิงผมเยอะจัดผมเลยจุกขึ้นบนบ้านก่อนดีกว่านะฮะพอจุกเสร็จนะครับผมก็ขว้างระเบิดดักไว้ท่านผู้ชมแล้วก็จะหนีไปพันยานะแต่ว่ามันมีตัวนะครับโดนระเบิดผมแล้วผมได้ยินว่ามีคนแบบชักปืนสไนอยู่ด้านข้างนะครับน่าจะมีตัวผมก็เลยจะวิ่งมายิงนะครับเพื่อที่จะซ้ำอีกตัวหนึ่ง เนี่ยผมยิงมันล้มไปแล้วนะครับไอ้เสื้อแดงตัวนี้นะใช้ปืนบาเลตนะครับ โอเคแล้วผมก็ไม่รู้นะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างผมไม่สามารถลงไปซ้ำมันได้ไงท่านผู้ชมถ้าผมลงไปเนี่ยผมอาจจะโดนยิงตายก็ได้นะครับผมเลยเลือกที่จะดักอยู่บนบ้านดีกว่านะฮะพอดักอยู่บนบ้านเนี่ยมีตัวขึ้นมาชาร์จผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมไม่รู้ว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะไก่ตัวที่ซ้ำศพผมนะครับแล้วผมก็ยิงมันตายไปตัวหนึ่งนะครับผมหลังจากนั้นผมได้ยินเสียงเท้าเต็มใต้บ้านผมเลยฮะผมเลยเลือกที่จะไปดักอยู่อีกฝั่งหนึ่งดีกว่านะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ใส่หูฟังไงผมชาร์จแบตอยู่ไม่รู้ว่ามีตัวมาด้านหลังนะฮะแล้วจังหวะนี้ผมก็เปิดโคโน่นะครับยิงสวนไปล่วงไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้เป็นเพื่อนมันหรือเปล่านะครับผม แล้วตัวเสื้อแดงวิ่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ว่าผมจุกลงด้านล่างก่อน มันก็เลยยิงผมไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจุกหนีมันบ่อยไปหรือเปล่านะฮะมันเลยแบบแค้นผมอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วผมจะขึ้นมาจัดการมันนะครับเพราะว่าผมเห็นมันมีบาเลต2กระบอกไงแล้วขึ้นมาเนี่ยก็เจอเพื่อนมันนะครับอีก1คนนะฮะก็เลยยิงไปก่อนนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยถ้าผมดักตรงนี้ผมได้คิวมันแน่นอนแต่ว่ากระสุนผมจะหมดผมก็เลยมาเก็บกระสุนตรงไอ้ตัวนี้ก่อนนะฮะแล้วจังหวะแบบมันกระชั้นชิดไงผมก็เลยยิงมันพลาดนะครับท่านผู้ชมโดนมันสวนกลับมานะฮะเรียบร้อยโดนซ้ำอีกเหมือนเดิมนะครับเกมติดต่อกันเลยนะท่านผู้ชมนะคือไม่ได้แบบ ข้ามไปเตะอย่างไกลนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าผมไปทำอะไรผิดวะ ผมแบบไปขึ้นบอร์ดหรือเปล่าขึ้นอันดับ1หรือเปล่าพอมันเห็นชื่อผมปุ๊บมันก็แบบอยากจะซ้ำศพผมอะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนจำคะแนนแรงเมื่อกี้ได้ไหมเห็นไหม ติดต่อกันเลยนะครับแล้วก็วันต่อมาฮะท่านผู้ชมฮะผมแบบหัวร้อนแล้วก็หยุดเล่นไปก่อนนะครับวันต่อมาผมก็มาเล่นต่อแต่ว่าหลายเกมนะครับกว่าจะโดนซ้ำศพนะแล้วก็มาเจอเกมนี้อีกนะครับแล้วส่วนใหญ่ที่ซ้ำศพผมเนี่ยจะเป็นแรงแดงหมดเลยท่านผู้ชม เกมนี้ผมก็เปิดคาไป2นัดนะครับโดนไปแต่ว่าศัตรูไม่ตายนะฮะเราก็เลยมาดักด้านบนนะครับมีตัวมาชาร์จ1ตัวเปิดไป160 damage นะครับท่านผู้ชมผมก็เลยแบบอยากจะเข้าชาร์จเพื่อที่จะให้อีกตัวเนี้ยตายไปก่อนนะฮะ รู้สึกว่ามันจะตึงนะครับตี้นี้ท่านผู้ชมผมก็เลยอยากจะกำจัดให้มันแบบในแต่ละตัวให้มันไวที่สุดนะท่านผู้ชมนะอย่างวันนี้ผมเห็นมันเซตระเบิดนะครับก็รู้แน่นอนว่ามันไม่ได้ถือปืนนะฮะแต่ว่ามีตัวหนึ่งเข้ามาซ้อนได้เร็วมากนะครับจนเลือดของผมเนี่ยเหลือน้อยมากนะครับแล้วมันก็วิ่งเข้ามาผมต้องตั้งไอวอลก่อนเนี่ยดูมันเต้นดิท่านผู้ชมมันกวนมากนะฮะแบบเต้นชุบนะครับอยู่ในโคโน่แล้วผมก็วิ่งมาถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นคาแล้วยิงมันเนี่ยมันอาจจะตายไปแล้วนะครับแต่ว่า ผมพลาดฮะผมนึกไม่ทันนะครับผมมันเข้ามาชาร์จเร็วด้วยนะครับผมดูฮะ ลุมกันซ้ำศพผมเลยนะ2คนนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนมันด้วยนะฮะที่ตั้งชื่อว่าสังคมมันแย่นะครับคือมันแย่เพราะเพื่อนคุณนั่นแหละฮะ <laughs> ดูครับซ้ำศพผมแบบ อะไรอ่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะไม่ได้ทำอะไรให้สักอย่างนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องมาซ้ำศพผมด้วย คือชื่อผมขึ้นเยอะหรอในเกมอะไรมันก็ไม่ใช่นะครับหรือว่าชื่อผมขึ้นบอร์ดอะไรผมก็ไม่แน่นอนนะครับผมต่อมาฮะเกมต่อมาเลยท่านผู้ชมคือชุดเดิมเลยนะครับชุดเดียวกันเลยจังหวะนี้นะผมเปิดหัวศัตรูร่วงไป1นะครับผมแล้วก็พยายามจะขว้างระเบิดซ้ำ แต่ว่ามันก็ซ้ำไม่ได้นะครับท่านผู้ชมศัตรูเนี่ยน่าจะมี4ตัวนะครับเราต้องเดาไว้ก่อนว่ามี4ตัวผมยิงร่วงไป1ละน่าจะเหลือ3นะครับแต่ว่าผมเสียดายนะครับที่ผมเปิดหัวเขาได้ละผมอยากจะเข้ามาซ้ำนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันศัตรูเนี่ยได้ชุบกันมาอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เขาวิ่งมานะครับผมก็เลยจัดการเขาได้1ตัวท่านผู้ชมผมหลบหลังหินก่อนพยายามจะซ้ำนะครับแต่ว่าเขาก็โผล่มาไม่มากนะครับก็ซ้ำไม่ได้ อ่ะตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตำแหน่งไหนบ้างผมเลยเปิดโดรนไปนะครับแล้วก็เห็นนะฮะตำแหน่งของศัตรูนะครับอยู่ใกล้ๆเลยขว้างระเบิดมาผมก็กันไว้ แต่ว่าเปิดหัวไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยผมแบบค่อนข้างที่จะเสียเปรียบแล้วเพราะว่าศัตรูอ้อมได้นะฮะจังหวะนี้แต่ว่าในโดรนผมมันบอกว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเลยครับผมเลยรู้นะฮะแล้วก็ดักศัตรูได้นะครับผม นี่ฮะ ผมเก็บเขาได้นะครับ3ตัวอีกตัวหนึ่งน่าจะหนีไปได้นะท่านผู้ชมนะหนีไปได้นะครับแล้วก็ไปชุบเพื่อนเขาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ตี้นี้นะครับที่ซ้ำศพผมนะผมให้ดูเหตุการณ์นี้นะครับคือผมไปยิงเขาได้ เนี่ยแล้วมีอีกตี้หนึ่งนะครับได้ยินเสียงปืนเขาขี่รถมาเลย ขี่รถมาชาร์จผมเลยฮะ ดูครับแต่ว่าเขาน่าจะมีมิชาทวนผมเลยยิงไม่โดนนะแล้วจังหวะนี้ผมก็โดนแบบปืนคู่รูดมาดูฮะ <laughs> คงไม่ใช่ปืนลั่นหรอกมั้งขนาดนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมโดนแบบซ้ำศพติดต่อกันเลยนะเกือบ10เกมนะฮะแล้วก็คลิปที่ผมลบไปอีกอะตอนแรกคือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำคอนเทนต์นี้ไงท่านผู้ชมแต่ว่าไปเจอคลิปที่ผมดองไว้นะฮะคลิปที่ผมดองไว้แล้วมาเปิดดูที่หลัง มันโดนซ้ำแบบติดกันเลยจริงๆนะครับผมไม่น่าเชื่อนะฮะผมไม่ได้ทำอะไรพวกเขาเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็การซ้ำศพเนี่ยเป็น เรียกว่าไงอะกระแสดราม่าอยู่แล้วไม่มีใครอยากโดนอยู่แล้วนะครับผมเองก็ไม่อยากโดนแล้วผมก็ไม่อยากจะซ้ำใครหรอกนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ายิงผมตายแล้วเต้นใส่ผมดีกว่า เต้นใส่ผมผมจะไม่ถือสาไม่อะไรเลยนะครับจะเต้นท่าไก่เต้นอะไรก็ได้แต่ว่ารอให้ผมตายไปก่อนนะตอนคานอย่ามาเต้นใส่ผมนะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเต้นใส่ผมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนผมชุบขึ้นมาได้เนี่ยผมยิงบ้างผมเต้นบ้างก็อย่ามาหัวร้อนใส่ละกันนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์แบบยิงหมดตี้แล้วขอโทษนะฮะถ้าเกิดว่าอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปโอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย